วันนี้เรามาถ่าย live session ของเพลง No One นะคะทุกคน
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่รักดอกลาลากูนค่ะ Wanna be on top อยากเล่นอยากเล่น
ลาลากูนครับผม คือแบบว่าแค่ชุดก็แบบชนะเลิศแล้วอะ
Concentrate ค่ะ concentrate อย่าโดดนะ ใจเย็นๆมีอะไรค่อยคุยกันใจเย็นๆ
One day with four E
สวัสดีค่ะทุกคนอาอายนะคะ ก็วันนี้เรามาถ่าย live session ของเพลง No One นะคะทุกคน ก็คือถ่าย outdoor ตอนนี้เราแบบนั่งรถตู้กันมาไกลมาก หนูหลับไปแบบหลับไปนานอยู่พอสมควร เกือบหนึ่งชั่วโมงได้ไหมอะน่าจะถึงนะ
คือจะบอกว่า
ว้า
อาอายหลับอะอาอายหลับสวยมาก นี่หันไปมองตอนอาอายหลับอยู่อายคือแบบ อย่างเงี้ย แล้วคือแบบ
แล้วตัวเองหลับไง
เอออายคือแบบหลับเจ้าหญิงมากในขณะที่คนอื่นคือแบบ
Live session เพลงนี้นะคะ เรามาถ่ายกันแบบไกลมากๆ ถ่าย outdoor ครั้งแรก เพราะว่าปกติเราจะถ่ายกันแบบ cover อย่างเช่นวันไกลตื้นแบกไม่ไหวอะไรเงี้ยเราก็จะถ่ายกันที่สตูดิโอของ Workpoint นะคะ แต่วันนี้คือเรามาแปลกค่ะ แล้วก็มีหน้าผมใหม่ชุดใหม่ วาซันเดย์
ไงบ้าง
สวัสดีครับ ร้อนมากเลยค่ะ วันนี้เห็นอะไรใหม่ๆไหม วันนี้หนูตัดผมมาใหม่
พี่หนูจะเมาเรื่องบนรถ
เมาอีกแล้วเหรอ อ่ะ
หนูนั่งข้างพันแล้วแบบว่าหนูก็ นอนแล้วก็สะ สะลืมสะลืมสะลือตื่นขึ้นมา เห็นพันอยู่อะ หนูคว้าและโทรศัพท์ แต่ว่ายังไม่ทันถ่ายยังขำก่อนหันไปเมาส์กับตาออมตาออมนั่งอยู่กับพี่ไม้ด้านหลังหันไปไปเมาส์กับตาออมพี่ไม้อยู่ <laughs> ขำไม่หยุดเลย
สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างอ่ะเป็นไงบ้าง ร้อนไหม
ไม่ไม่ร้อนเท่าไหร่ค่ะ มันมีลมอยู่ รอดูค่ะ no one ไม่มีใครเลยสักคน เดี๋ยวทุกคนจะหายตัวไป แล้วก็ไปตามหาดูนะคะว่าต้นไม้ต้นไหนเป็นคนร้องเพลงนะคะ เพราะตอนนี้ในเฟรมจะไม่มีใครแล้วใช่ไหมพี่ไม้
สี่ครับ No One Master Taxi ครับ
มีใครผ่านเข้ามาแต่ฉันสัญญา ว่าจะไม่มีใคร มาแทนที่เธอ 'Cause no one, no one but you, no one, no one, no No one, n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 o one ไม่ว่ายังไง baby it's you
เพลงนี้เสร็จแล้
ไปบินกลับบ้านขึ้นสวรรค์
ตอนนี้เพลง No One เสร็จแล้วนะคะ เหลือเซตเพลงวัดปะหล่ะอีกเพลงหนึ่งที่ต้องไปถ่ายนะคะ
ใช่ค่ะ
ไม่ทำแบบนี้อ่ะหนูต้องไปเปลี่ยนชุด
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า
ไม่รักเรารักอะไรไปเถอะไปกินข้าว
สวัสดีค่ะทุกคน
และนี่ก็คือ
One Day with four E ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่รักดอก LaLagoon ค่ะ มันจะเป็นเหมือนแบบว่านิทรรศการดอกไม้ใช่เป็นสถานที่เอาไว้อืมสวยมากๆเลย
ก็คือตรงโซนถ่ายรูปนะคะ ก็คือจะมีทั้งตรงนี้ที่แบบว่านั่งชิลๆได้ แล้วก็จะมีข้างในทางเข้าเดี๋ยวซึ่งเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปนะคะ
ใช่
ปกติแล้วอ่ะที่นี่ต้องเสียค่าเข้าปะ
เสียค่าเข้านะ เมื่อกี้เราก็ซื้อบัตรมาแต่ว่าบัตรอะสามารถเอาไปแลกเป็นเครื่องดื่มได้ คุ้มมากๆ ค่ะ นี่ก็จะเป็นโซนร้านอาหารนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นที่นั่ง
นี่นี่นี่ขายนี่
นี่ แล้วก็อันนี้จะเป็นตรงข้ามร้านอาหารจะเป็นแบบนี้
เออ
เป็นเหมือนแบบที่เอาไว้นั่งดินเนอร์ตอนเย็นได้อะไรอย่างเงี้ยแบบชิลๆ คือเหมือนเขามีโซนร้านอาหารไว้สำหรับใครที่แบบว่ามาตอนกลางวันแล้วแบบแดดร้อนๆเราอยากนั่งพักอะไรอย่างเงี้ยรอจนเย็นซื้อเครื่องดื่มซื้ออาหารมารับประทานใช่
ด้วยสวยอีกแบบ
ชอบชอบมากเลย
ทุกคนพอมันมีสถานที่ถ่ายรูปแล้วเนี่ยมันทำให้หนูนึกถึงรายการรายการหนึ่งที่เขาจะมีการแข่งขันถ่ายรูปกัน
อ่ารู้แล้ว
Wanna Be On Top
อยากเล่นอยากเล่นได้เราต้องไปชวนน้องๆกันตอนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
น้องๆแต่งตัวอยู่
ถ้างั้นได้งานระหว่างที่คนหนึ่งถ่ายต้องมีแบบพวกที่เหลือขี้แซวเป็นนักที่แซวอยู่ข้างๆกัน
ใช่
อันนั้นที่แต่เออได้หมดแล้วแต่เลย
คือเราต้องแข่งกันถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่
บอกเลยนะ
วี โฟร์ อี
เซียน
เขาเซียนเรื่องถ่ายรูป
พันเดี๋ยวพันรู้ไหมว่าวันนี้พี่ๆเขาจะต้องมีแข่งถ่ายรูปกัน
รู้แล้วเพิ่งรู้เมื่อกี้เลย แล้วก็แบบอยากเล่นมาก
ก็เดี๋ยวพันจะต้องไปงานต่อใช่ไหมงั้น
ใช่
พี่อยากให้พันถ่ายก่อนไง
คนแรกเลยเหรอ ได้
ถ่ายตรงไหนถ่ายตรงไหน
พันเร็วเลือกมุม
ถ่ายตรงไหน
ถ่ายตรงสีแดง ไปคือพันอะเห็นจุดเนี้ย ตั้งแต่ตอนที่เข้ามาที่นี่แล้วแบบเฮ้ยมันสวยเวลาจะมาถ่ายรูป ก็ไปถ่ายรูปกัน นี่ทุกคน นี่ถึงแล้วที่พันอยากถ่ายพันอยากถ่ายตรงนี้
เห็นไหมเป็นสีแดงสวย
Hey, look at that, it's time to roll. ถึงเวลาเรา take control. มีอะไรก็เอามาโชว์ demo. Burn like a burn like a burn like a fire. ใครก็มอง to left and right. Check you out.
อันนี้ก็ได้ฮะ นี่ค่ะ
ได้ครับ
นี่อันนี้คือรูปที่พันเลือก สีแดงตัดกับสีขาวปังได้แน่นอน พี่ๆทุกคนสู้ๆนะคะพันเป็นกำลังใจให้คือแบบว่าแค่ชุดก็แบบชนะเลิศแล้วอะไปก็เดี๋ยวพันต้องไปทำงานต่อแล้วนะคะ บ๊ายบายทุกคน ไป
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปถ่าย Wanna Be On Top กันค่ะ
อันนี้เหมือนจะเป็นร้านแบบว่าขายเสื้อผ้าสำหรับคนที่แบบเอออยากมาในคอนเซปต์แนววินเทจวินเทจดอกไม้อะไรเงี้ย
อืมอืม น่ารักด้วย เห็นไหมนะ ไม่แน่ใจ
เพิ่งเห็นเหมือนกัน
ร้านแบบร้านสีขาวๆน่ารักมาก
อุ้ยเกือบเดิน อุ้ยตรงนี้ดีอ่ะ
เฮ้ยตรงนี้สวยอ่ะ เฮ้ยตรงนี้น่ารักจัง
คิดว่าพี่ไม้เลือกให้ตัวเองแบบเข้ากันไหม
ก็พี่ว่ามุมนี้ค่อนข้างเหมาะกับพี่ไมค์เลยนะ เพราะว่ามันมีความแบบคือพี่ไมค์ใส่ fur แล้วมันมีความเหมาะกับดอกไม้สีพาสเทลอะไรแบบเนี้ยเอ้ยน้อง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  ซ่อมไฟข้างบนด้วยนะ ขอบคุณ
เออเออใช่ใช่ทำไปด้วย
ไม่ต้องพูดว่ารักที่ยังไงมั่นใจ ไม่ต้องให้ดอกไม้ก็ฉันไม่เหมือนใคร Go and take it slow
อันนี้แล้วกันเชื่อออม อันนี้เนาะ
ไปสวน
อันนี้แหละเนาะ
อันนี้
อันนี้ค่ะ เราเชื่อตาออม
เย
เย้้ อะไปต่อไหม คุณตาออมกับคุณกล้วย จะอยู่ตรงไหนดี
ปะ
ไปนะพี่ตอไปเลย
ไปเดินไปเรื่อย
ไป
ๆ ลุกไม่ได้อะ
อู้สวย
หนึ่งสอง มา สองสามคนมาหนึ่งสองอัมมาดี
Energy ไม่ได้เลย
ขอแบบร้อนๆบ้างร้อนๆบ้าง
more more concentrate ค่ะ concentrate
อ่าคนนั้นคนนี้หนึ่ง
จองมากกว่านี้ โอเคทุกคนก็ตอนนี้กล้วยก็ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ พี่ไม้ก็ถ่ายไปคนแรกเลยนะ สิ่งที่ยากเป็นการเลือกที่ถ่ายรูปเนี่ยแหละ แต่ว่าเราอะเล็งตรงนั้นตรงสีม่วงๆไว้ เพราะว่าเราชอบสีม่วง เฮ้ยตรงนี้แสงลงต้องถ่าย ตรงนี้แสงลง ตรงนี้ ตรงนี้พี่พี่
ออนอยู่ ก็แบบว่าคุณตาออมกำลังอยู่ในฉาก อยู่ในทุ่งดอกไม้สีม่วงพร้อมกับ sun kiss ไหนพี่ไม้พูด sun kiss สิ
Sun kiss
ถูกต้องหนึ่งสองสาม sun kiss โอ้ยยังไงอะออย
Sun kiss เอ้ย ของจริงคนเนี้ย
เออของจริง
ไม่ต้องไปอะไรกับเขาหรอก แต่เขาก็ถ่ายของเขาได้เองอะ
จริง พี่เราต้องบัฟไม่ใช่เหรอวะ
เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ถ่าย อาร์ อาร์ อยู่นะคะ เราได้ถ่ายคนสุดท้ายก็เลยว่างนะ ตอนนี้เราจะมาทำ Wanna Be on Top ซึ่งก็ก็ไม่ต้อง wanna be ป้าก็คืออยู่อยู่ on top อยู่แล้ว ก็ไปหาที่ถ่ายรูปกันเถอะ มันจะเข้าไหมอะทุกคน คือแบบเราใส่เสื้อสีนี้ด้วย อุ้ยเหมือนแบบ อุ้ยมืดปะวะพี่
ได้ได้อยู่
อุ้ยจะไปต่ำขานะ
จะพี่ใส่ไฟกันตอนนี้โจมันมั่นมากว่าลูกมันแบบที่หนึ่ง
มันมากขนาดนั้นเลยเหรอโจ
จ๋า
อุ้ยโจเหมือนแบบลูกนกที่เพิ่งคลอดออกมาจากไข่อะพี่
อุ้ย I'm gonna fly
เห็นปะเห็นปะดูดิ
พี่
ทำไมนึกถึงอะไร วันแม่อะพี่สุขสันต์วันแม่
อุ้ยพี่ส่วนใหญ่เขาเลือกโค้ดหรือเขาเลือกกวาง
บอกไม่ได้เลยอ่ะ
พี่หนูเลือกไม่ได้ รูปนี้แหละพี่หนูเอารูปเนี้ย เนี่ยโอเคดิว
ทุกคนคะ เมื่อกี้พี่ออมก็บอกมาว่าเขาได้จองที่ไว้ให้หนูแล้วนะคะทุกคนคือ ตาแดง ตอนนี้พี่ออมหายไป หรือว่าเราจะต้อง เรียกพี่ออม ทุกคนน่าจะเคยดูคลิปนี้นะคะ สายป่านหายไป
สายป่าน
แต่หนูจะลองเรียกพี่ออมดูเผื่อพี่ออมจะออกมานะ พี่ออม พี่ออม เอ้ยพี่โจแทนแล้วกัน พี่โจ พี่โจมาแล้วค่ะทุกคน
ทำไมเรียกมาทำไม
ก็หนูจะมาถ่ายรูป challenge ไงพี่ถ่ายไปยัง ไหนขอดูรูปหน่อยจะดูสิว่ามันดีขนาดไหน
คือแค่หน้า ก็จบแล้วปะไปไปถ่ายรูปอยากได้มุมไหนปะ
พี่ออมจองไว้ให้แล้ว
อ๋อมันคือเบส
ยาเบสมา
เฮ้ยมันแบบมีแบบโอ๊ยเฮ้ยแกมันแบบกราบ ไป
ลุยค่ะ
โอ๊ยกาจะแน่นนะ
เรามาแนวแบบผีญี่ปุ่น
อย่าเพิ่งรู้
อย่าทะเลาะกันค่ะทุกคน
อ่ะไอเลือกยากมากพี่รู้ นี่เอารูปเอารูปเอารูปปล่อยปากเอารูปปล่อยปากนี่โคตรคูลเอารูปนี้
หนูเลือกรูปนี้ค่ะทุกคน
ทุกคนแน่นอนเราเป็นคนสุดท้ายเราก็ต้องเล่นใหญ่หน่อยหนึ่งปะคือคนปกติเราถ่ายบนพื้นไม่ได้เราต้อง go upstairs ก็คือด้วยความที่ว่าเราแบบอุ้ยเราเกิดวันพฤหัสเราต้องแบบสีส้มมันเสริมดวงเราหนูว่าหนูชนะแน่ <laughs> แต่ละคนพวกพี่ถ่ายไง
ไม่บอก
โอ้ยดูก็รู้ที่ไม่บอกเพราะกลัวหนูชนะไงอะ
ไม่ได้กลัวชนะมันแบบสวยมาก
โอ้ยหนูไม่เน้นสวยหนูเน้นเบอร์
Look at you girl you're such a bomb.
ฉันน่าใจเย็น
ๆอย่าโดดนะ
ใจเย็นๆมีอะไรก็ค่อยคุยกัน
ใจเย็น
ทำเลือกก่อนสองสามรูปแล้วก็ได้
ทุกคนแฮนนาว่าแฮนนาได้รูปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไปลุยกัน let's go
เย้ วันนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ จบไปอีกวันหนึ่งซึ่งเหนื่อยมาก
ใช่ ตอนนี้ก็ถึงช่วงสุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดแล้ว
เพราะว่า
สุดแล้ว เพราะว่าเราจะมาประกาศผล
เราจะรู้ผลแล้วนะคะ ที่เราทำ challenge ไปวันนี้นะคะ Wanna Be On Top นะคะ
คิดว่าใครจะ on top
ผลสรุปแล้ว
อยากรู้แล้วค่ะ
ผลตัดสินเป็นยังไงครับ
เอารูปทั้งหมด เจ็ด รูปของพวกเราเนาะรวมน้องพันธุ์ด้วยไปให้ทีมงานที่อยู่ในกองเนี้ยตัดสิน
อยาก
ได้ผู้ชนะมาเรียบร้อยแล้ว
ว้าว
และนั่นก็คือ
คือ
รูปนี้ค่ะ
นางพญา
ยินดีกับพี่ไม้ด้วย
เย้
ยินดีด้วยนะ
วันนี้ก็เสร็จสิ้นไปแล้วนะคะ ในการถ่าย live session No One แล้วก็วัดประหลาดนะคะ ในรักดอกลาลากูนนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
ก็ถ้าใครชอบรูปที่เราไปถ่ายแล้วว่าชอบสถานที่หรือว่าชอบเราสวยใดๆก็ตามก็อย่าลืมกด
ไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่ง
วันนี้ก็ลาไปก่อนกับ One Day with four E